ไปดูร้านอาหารกันสักหน่อยไหมคะวันนี้ตกลงแล้วก็กลับมาไม่ให้ทานที่ร้านแล้วนะคะสำหรับจังหวัดที่อยู่ในประกาศที่เข้มงวดหกจังหวัดกรุงเทพปริมณฑลนะคะผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูที่ตลาดสีลมซอยสิบปรากฏว่าเก็บเก้าอี้เลยนะคะก็คือทานที่ร้านไม่ได้หลายร้านนี่ปิดไปเลยด้วยซ้ำอะค่ะในเมื่อทานตรงนี้ไม่ได้ปิดร้านเลย
ครับ
ที่ยังขายอยู่ก็บอกกับผู้สื่อข่าวเราว่ารายได้น้อยลงเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ทำงานจากบ้านหรือ work from home กัน เห็นบอกจริงๆวันจันทร์เนี่ยที่นี่มันเป็นเหมือนกับเป็นศูนย์อาหารนะคะเขาบอกวันจันทร์เนี่ยเป็นวันที่เขาตั้งหน้าตั้งตารอคอยเลยนะคุณไก่เพราะว่าร้านอาหารริมทางหยุดขายเนาะวันจันทร์
ครับ อืม
เป็นเวลาของศูนย์อาหารที่จะได้ขายได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็วันจันทร์นี่แหละปรากฏว่าวันจันทร์นี้ค่ะเปิดมาพร้อมกับข่าวที่ว่าห้ามนั่งทานในร้าน เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวท่านหนึ่ง บอกเลยนะคะว่ามาตรการของภาครัฐขาดความชัดเจนกลับไปกลับมา
กระทบมากเลย จากปกติพอมีคนมานั่ง ตอนนี้ไม่ได้เลย มันเหนื่อยมากอะเนาะเดี๋ยวจะเปิดพอเราจะได้ดีขึ้นมาหน่อยอ้าวปิดอีกแล้ว แล้วเราก็ต้องกินต้องใช้ค่าเช่าที่ก็ต้องจ่ายเนาะ เออ แล้วพอมาแบบนี้ได้ไม่เสมอตัวเหนื่อย เหนื่อยมากๆ ไม่รู้จะเอายังไงรัฐบาล
ส่วนคุณจูนภรรยาของคุณเปิ้ลนาคอนนะคะก็เป็นเจ้าของร้านอาหารเหมือนกันโพสต์ลง อินสตาแกรม ส่วนตัวเลยค่ะ ท้อได้แต่อย่าท้อนานให้เวลาตัวเองท้อได้หนึ่งชั่วโมงพอรีบหาทางออกรีบวางแผนใหม่แล้วก็ให้กำลังใจคนที่ทำธุรกิจร้านอาหารด้วยกันร้านของคุณจูนเนี่ยก็เปิดเป็น Delivery นะคะส่งอาหารแต่อันนี้ต้องยอมรับคุณไก่ท่านผู้ชม
ครับ
ไม่ใช่ทุกร้าน จะสามารถทำ Take Home หรือว่าทำ Delivery ได้
อืม
บางร้านเขาต้องนั่งทานที่ร้านน่ะเพราะฉะนั้น ส่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ คุณหมออีกท่านหนึ่งค่ะคุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑาท่านหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ออกมาโพสต์เลยนะคะปิดร้านอาหารทำไม การตัดสินใจปิดไม่ให้ประชาชนทานในร้านอาจจะต้องพิจารณาข้อมูลให้ถี่ถ้วนจริงอยู่มีผู้ประกอบการอยู่บ้างที่ไม่เข้มงวดแต่ไม่ควรนำมาห้ามทั้งหมด ในเมื่อสามารถที่จะควบคุมให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดได้ไม่ใช่หรอในเมื่อเราก็ทราบอยู่แล้วว่าต้องอยู่กับโควิดไปอีกนานการทำให้การดำรงชีวิตของคนไทยเข้าใกล้ปกติอย่างปลอดภัยเป็นเรื่องที่ต้องส่งเสริมมากกว่าไม่ใช่หรอ การดูตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วไปตีขลุ่มว่าเลวร้ายไปทั้งหมดนอกจากจะไม่ช่วยควบคุมโรคน่าจะเป็นการซ้ำเติมประชาชนและลูกจ้างที่มีอาชีพสุจริตและปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดมาตลอดคุณหมอธีรวัฒน์ลงท้ายว่าขอแสงสว่างเล็กๆน้อยๆบ้างก็ยังดีค่ะ
อืม